เจ้าตัวนี้นะครับเป็น PHA Sleeping Mask จาก Leader in Solution นั่นเองนะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับดังโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry กันอีกแล้วนะครับ กลับมาตามคำสัญญาตามคำเรียกร้องนะครับ กับการรีวิวมาส์กหน้าก่อนนอนที่ฮิตที่สุดนะตอนนี้ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็น PHA Sleeping Mask จาก Leader in Solution นั่นเองนะครับ เป็นมาส์กหน้าที่เป็นกระแสมากๆนะครับฮิตมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆน้องโก้หายไปทดลองใช้จริงมาทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้เลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะดีจริงสมกับที่เขาร่ำลือสมกับที่เป็นกระแสหรือเปล่านะครับก่อนจะไปชมนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เอาละครับถ้าอย่างไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ได้ชมคลิปเก่านะครับที่น้องโก้เนี่ยพรีวิวคุณสมบัติว่าแต่ละสูตรแต่ละสีเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวน้องโก้จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็สามารถเข้าไปชมได้เหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวนะครับคุณสมบัติแบบจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็มารีวิวผลลัพธ์หลังจากที่ได้ลองใช้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงกับผิวน้องโก้อย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับน้องโก้ต้องพูดถึงนะครับส่วนผสมหลักนะครับที่เขาชูโรงขึ้นมาเลยนะครับที่มีอยู่ในมาร์คทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้เลยนะครับ นั่นคือเจ้าตัว PHA หรือว่า Polyhydroxy Acid นะครับ มันจะมีลักษณะเป็นกรดนะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย แตกต่างจากคุณสมบัติของกรดตัวอื่นตรงที่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะมีความอ่อนโยนมากที่สุดนะครับ โดยที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ผิวบอบบางระคายเคืองก็สามารถใช้ได้นั่นเองครับสำหรับสูตรแรกนี้นะครับที่น้องโก้จะรีวิวก็คือสูตรสีแดงตัวนี้นะครับเป็นสูตร เอ ซี Care นะครับดูแลในเรื่องของปัญหาสิวอุดตันแล้วก็สิวเซียนนะครับโดยมีสารสกัดนะครับมาจากเปลือกมังคุดนั่นเองนะครับก่อนแรกนะครับเรามาดูที่เนื้อของเขาก่อนนะครับว่าเนื้อของเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเนื้อของเขานะครับจะมีลักษณะเป็นเนื้อเจลๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายนะครับให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับน้องโก้เนี่ยนะครับได้ทดสอบกับความชุ่มชื้นโดยการที่ไปนอนห้องแอร์สิบเก้า องศาทั้งคืนมาแล้วนะครับรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับทั้ง สาม สูตรนี้รอดนะครับกับการนอนห้องแอร์สิบเก้า องศา หนึ่ง คืนนะครับรู้สึกว่าเออมันให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ลองใช้นะครับน้องโก้ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็จริงจังกับสูตรนี้นะครับเพราะว่าดูแลในเรื่องของปัญหาสิวอุดตันโดยเฉพาะแล้วก็สิวเซียนนั่นเองนะครับน้องโก้เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาสิวอุดตันสิวเซียนอยู่เยอะมากๆนะครับก็เลยอยากเห็นผลลัพธ์จากเจ้าตัวนี้แบบเต็มๆนะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ลองใช้ประมาณ สาม วัน สาม คืนเนี่ยนะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวนะครับมันดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับมันอาจจะดูช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น ความกระจ่างใสด้วยนะครับเพราะว่าน้องโก้รู้สึกว่าถ้าผิวเราเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นนะครับความกระจ่างใสเนี่ยมันก็จะตามมานะครับแต่ในเรื่องของสิวเซียนสิวอุดตันนั้นน้องโก้เห็นผลหรือเปล่านะครับน้องโก้ต้องบอกว่าสิวเซียนเนี่ยนะครับน้องโก้เห็นผลได้อย่างชัดเจนครับว่า ตอนแรกนะครับก่อนที่จะใช้น้องโก้มีความกร้านกร้านสักๆเป็นตอๆนะครับเจ้าสิวเซียนเนี่ยมันเยอะมากสิวหัวดำเยอะมากๆนะครับบริเวณจมูกน้องโก้แต่ตอนนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะครับสิวเซียนเนี่ยมันดูลดลงนะครับและที่สำคัญคือเวลาเรากดออกเนี่ยมันกดออกได้ง่ายมากขึ้นครับส่วนสิวอุดตันนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่เห็นผลนะครับอาจจะต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับถึงจะเห็นผลในเรื่องของสิวอุดตันที่น้องโก้เนี่ยเป็นมาอย่างเยอะมากแล้วก็นานมากนั่นเองนะครับมาต่อกันที่สูตรสีชมพูสูตรนี้นะครับเป็นสูตร brightening นะครับเพื่อผิวดูกระจ่างใสนั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมหลักๆคือเจ้าผลมันเบอรี่นะครับหรือว่าลูกหม่อนตามบ้านเรานี่แหละนะครับมันมีวิตามินซีแล้วก็มีสาร antioxidant สูงเหมือนกันนะครับมันเลยช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็ลดจุดด่างดำได้ค่อนข้างดีนั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวน้องโก้จะลองบีบเนื้อให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับทั้งสามสูตรนี้นะครับมันมีความคล้ายกันมากๆในเรื่องของเนื้อนะครับคือเป็นเนื้อเจลเกลี่ยง่ายให้ความชุ่มชื้นได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ลองใช้เจ้าสูตร brightening เพื่อผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยนะครับเป็นเวลาสองวันสองคืนน้องโก้รู้สึกว่าผิวมันขาวมันใสจริงๆหรือเปล่านะครับน้องโก้ต้องบอกว่าอย่างแรกที่รู้สึกเลยคือผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นอันนี้ตาม step เลยนะครับและอย่างที่สองคือผิวดูชุ่มชื้นขึ้นนะครับยิ่งผิวเราชุ่มชื้นมากเท่าไหร่นะครับความสดใสของผิวมันจึงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับน้องโก้เลยรู้สึกว่าผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแต่ที่ยังเห็นไม่ค่อยชัดนั่นคือในเรื่องของจุดด่างดำนั่นเองนะครับน้องโก้แน่ใจว่ามันต้องใช้เป็นประจำแล้วก็ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับถึงช่วยในเรื่องจุดด่างดำเนี่ยให้เห็นผลอย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าสีผิวโดยรวมเนี่ยมันดูสม่ำเสมอมากขึ้นอีกด้วยนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่สูตรสุดท้ายสูตรสีม่วงตัวนี้นะครับเป็นสูตรที่น้องโก้ตามหามานานมากนะครับจนกระทั่งนะครับเขามาเติมที่วัตสันแล้วนะครับหลังจากขาดตลาดมานานนะครับตัวนี้นะครับก็คือสูตร Regeneration นั่นเองครับเป็นสูตรที่มีสารสกัดจากเมือกหอยทากนะครับดูแลในเรื่องของปัญหารอยแดงรอยดำจากสิวแล้วก็ผิวที่ดูไม่เรียบเนียนนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูว่าเนื้อของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่บอกว่าเนื้อของเขานะครับทั้งสามสูตรนี้จะมีความคล้ายๆกันเลยคือเป็นเนื้อเจลเกลี่ยง่ายให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะครับแต่น้องโก้รู้สึกว่าสูตรนี้แอบให้ความชุ่มชื้นเยอะกว่าสูตรอื่นๆนิดนึงนะครับไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองอีกหรือเปล่านะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเวลาสามวันสามคืนนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะให้มันลดเจ้าตัวรอยสิวรอยดำตรงนี้นะครับให้มันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเจนน้องโก้รู้สึกว่ามันจางลงไหมนะครับจากที่ได้ใช้มานะครับนอกจากในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นน้องโก้รู้สึกว่ารอยดำเนี่ยนะครับจากสิวเนี่ยมันดูจางลงจริงๆนะครับคุณผู้ชมแต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรจากที่น้องโก้ได้ใช้ประมาณสามวันน้องโก้ได้ลองดูแล้วว่ามันจางลงจริงๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับมาส์กหน้าก่อนนอนจาก
ใครนะครับ
Leaders in Solution นะครับที่ฮอตฮิตเป็นกระแสมากๆนะครับน้องโก้ได้ใช้จริงทดลองใช้แล้วนะครับว่า มันดีจริงมันเด็ดจริงนะครับน้องโก้ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกันนั่นเองครับใครนะครับที่อยากเลือกใช้นะครับลองดูว่าตัวเองมีสภาพผิวแบบไหนมีปัญหาผิวอะไรนะครับยังไงก็ลองไปเลือกหาดูที่วัตสันเลยนะครับราคาซองละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับก่อนจะไปนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าน้องโก้จะเอาอะไรมาแชร์มารีวิวอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย